คุณเคยสังเกตไหม ว่าเรามักรู้สึกว่าชีวิตยาก แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะสมองของเราไม่ได้ถูกตั้งค่าให้ใช้ชีวิตยุคนี้ ใช่ครับ ปัญหามากมายที่คุณเจอทุกวันไม่ได้เกิดจากชีวิตยากขึ้น แต่เกิดจากสมองกำลังทำงานตามโหมดเอาตัวรอดของเมื่อหลายหมื่นปีก่อน แล้ววันนี้เราจะปรับมันใหม่ ให้มันรับใช้คุณ ไม่ใช่ลากคุณให้เหนื่อยเหมือนเดิม สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เช้านี้กับ Daily Boost Podcast Podcast แห่งการพัฒนาตัวเองและเพิ่มมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Inside Your Mind เข้าใจสมอง เข้าใจชีวิต ก่อนอื่นอยากให้คุณรู้ความจริงหนึ่งข้อ สมองไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้คุณมีความสุข แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้คุณอยู่รอด เพราะแบบนี้แหละ สมองจึงชอบเตือน กลัวพลาด กลัวเสียหน้า กลัวทำผิด กลัวอนาคต แม้สิ่งนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ คุณลองนึกภาพดูนะ ตอนคุณจะเริ่มสิ่งใหม่ๆ สร้างรายได้ใหม่ ออกกำลังกาย หรือแม้แต่พยายามคิดบวก ทันทีที่คุณเริ่ม สมองจะดึงคุณกลับทันที มันไม่รู้หรอกว่าอะไรดีสำหรับอนาคต มันสนแต่สิ่งที่ไม่เสี่ยงตอนนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนไม่เริ่มสักที ไม่ใช่ขี้เกียจ แต่สมองตั้งโปรแกรมให้ป้องกันตัวเกินไป ข่าวดีคือ คุณสามารถรีเซ็ตระบบนี้ใหม่ได้ เริ่มจากการถามตัวเองตอนที่รู้สึกกลัวหรือกังวลว่า นี่คือความจริง หรือสิ่งที่สมองคิดไปเองคำถามเดียวนี้เปลี่ยนเกม เพราะมันบังคับให้คุณหยุด แล้วเอาความคิดกลับมาอยู่ในมือคุณอีกครั้ง จากนั้นให้คุณทำสิ่งที่เรียกว่า The 10 Second Shift เทคนิคง่ายๆแบบ Daily Boost เลยนะ เมื่อคุณลังเลให้บอกสมองว่า ฉันจะลงมือ 10 วินาทีเท่านั้น 10 วินาทีไม่มีสมองส่วนไหนหยุดคุณได้ แต่พอเริ่มแล้วคุณจะไปต่อเองแบบอัตโนมัติ เพราะความจริงคือ เราไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ เราแค่ไม่ได้สั่งให้สมองขยับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณเริ่มชนะความคิดตัวเองครั้งแรก ครั้งที่สองง่ายขึ้น ครั้งที่สามสมองเริ่มจำรูปแบบ มันเริ่มเปลี่ยนการตั้งค่าจากโหมดป้องกัน ไปสู่โหมดเติบโต และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตไม่หนักเหมือนเดิม เพราะคุณไม่ได้ใช้สมองแบบอัตโนมัติอีกต่อไป คุณเป็นคนจับพวงมาลัยมันจำไว้นะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต คุณต้องเปลี่ยนแค่วิธีสมองตอบสนองวินาทีแรก ถ้าคุณควบคุมวินาทีแรกได้ คุณควบคุมวันของคุณได้ และถ้าคุณควบคุมวันของคุณได้ คุณก็ควบคุมชีวิตทั้งเส้นได้ ยินดีต้อนรับสู่ Inside Your Mind จุดที่คุณไม่ได้แค่เข้าใจสมอง แต่คุณเริ่มใช้มันเพื่อออกแบบชีวิตจริง ๆ
คุณเคยมีไหม วันที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนชีวิตหน่วง ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลย มันเกิดจากอะไร หลายคนคิดว่าเป็นเพราะโชคไม่ดี หรือเพราะเจอเรื่องแย่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันเกิดจากสิ่งที่เรามักมองข้ามที่สุด พลังงานทางอารมณ์ที่ค้างอยู่ในระบบประสาทของเรา สมองไม่ได้เริ่มต้นวันแบบว่างเปล่า มันเริ่มต้นวันด้วยข้อมูลที่คุณสะสมมาจากเมื่อวาน สัปดาห์ก่อน หรือแม้กระทั่งหลายปีที่ผ่านมา และข่าวร้ายคือ สมองมนุษย์ชอบดึงอารมณ์แย่มาใช้มากกว่าอารมณ์ดี ไม่ใช่เพราะชีวิตคุณแย่นะ แต่เพราะสมองเชื่อว่าความรู้สึกไม่สบายใจ เท่ากับสัญญาณอันตราย มันเลยเก็บมันไว้ก่อน และคุณก็ต้องสะพานมันขึ้นมาวันต่อวัน แบบไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะ คุณเคยมีเรื่องเล็กๆ ในชีวิต ที่คนอื่นมองว่าไม่น่าคิด แต่คุณกลับติดไปทั้งวันไหม ไม่ใช่เพราะคุณคิดมาก แต่เพราะสมองขยายเรื่องนั้นเพื่อให้คุณระวัง ปัญหาคือ ในโลกจริงทุกวันนี้ เราไม่ได้วิ่งหนีเสือ เราต้องประชุม ต้องปิดงาน ต้องดูแลครอบครัว ต้องสร้างตัว แต่สมองยังทำงานเหมือนคุณอยู่ในป่าดงดิบ ทีนี้เราจะปรับยังไง เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า emotional reset signal มันง่ายมาก แต่แทบไม่มีใครทำ เวลาคุณรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มหนัก ให้คุณหายใจเข้า 4 วินาที ค้างไว้ 2 วินาที แล้วปล่อยออกช้าๆ 6 วินาที คุณอาจคิดว่า มันจะช่วยอะไรได้แค่หายใจ ฟังดูง่ายเกินไปใช่ไหม แต่ลองนึกถึงระบบประสาทคุณเหมือนคีย์บอร์ดที่ค้าง การหายใจแบบนี้เหมือนการกดปุ่มรีเซ็ต มันสั่งสมองส่วนที่กำลังโฟกัสเรื่องร้ายว่า คุณปลอดภัยอยู่ แค่สองรอบ ความคิดก้าวร้าว หรือความรู้สึกหนักๆ จะอ่อนแรงลงทันที เพราะสิ่งที่ควบคุมความคิดคุณไม่ใช่ความคิด แต่อารมณ์ในร่างกายคุณ พออารมณ์นิ่ง ความคิดชัด พอความคิดชัด การตัดสินใจดี พอตัดสินใจดี ชีวิตเริ่มไปในทิศทางใหม่ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนดูเหมือนมีชีวิตที่ลื่นกว่าคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขามีโอกาสดีกว่า แต่เขาไม่ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์คั่งค้างเหมือนคนส่วนใหญ่ทำทุกวัน มีอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนมากไม่รู้ เวลาคุณกังวลเรื่องอนาคต สมองจะบันทึกภาพนั้นเหมือนความจริง ไม่ใช่ความคิด มันบันทึกเหมือนคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ นี่แหละที่ทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณลองสลับภาพในหัวเป็นภาพที่คุณต้องการแทน แค่ 10 วินาที สมองจะเริ่มยอมรับว่ามันเป็นความจริงอีกแบบหนึ่ง มันไม่ใช่การเพ้อ มันคือการสั่งระบบประสาทให้เปลี่ยนทิศทาง คุณไม่ได้ใช้ภาพในหัวเพื่อหลอกตัวเอง คุณใช้มันเพื่อหลอกสมองเก่าของคุณ ให้ยอมให้คุณเดินไปข้างหน้า เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความจริงภายนอก แต่มันถูกกำหนดด้วยภาพที่สมองเลือกจะเชื่อ คุณสามารถรีเซ็ตอารมณ์ เปลี่ยนภาพในสมอง และเคลื่อนชีวิตไปในจุดที่ต้องการได้ แต่คุณต้องเริ่มจากการหยุดให้ความรู้สึกคั่งค้าง ขับเคลื่อนวันของคุณแทน เมื่อคุณเริ่มควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวได้ คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตกลับมาอยู่ในมือคุณอีกครั้ง ไม่ใช่สิ่งที่ไหลไปตามความคิดแย่ๆ โดยไม่ตั้งใจ นี่คือความลับของการเข้าใจสมอง และใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณเลือกเองจริง ๆ
คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางครั้งคุณตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่ แต่จู่ๆก็กลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดี ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัย ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เอาจริง แต่มันเกิดจากสิ่งที่ซ่อนลึกกว่าที่คุณคิด สมองมีลายเซ็นประจำตัวที่มันพยายามปกป้อง ลายเซ็นนี้คือชุดความเชื่อแบบอัตโนมัติที่สมองสร้างขึ้นจากประสบการณ์ในอดีต ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาบ้าง สมองจะสรุปออกมาเป็นข้อความง่ายๆ เช่น ทำแบบนี้ปลอดภัยกว่า อย่าเสี่ยงดีกว่า ถ้าฉันเปลี่ยน ฉันอาจเจ็บอีก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในระดับความคิด มันอยู่ในระดับความเคยชินของสมอง เป็นเส้นทางเดินไฟฟ้าที่ถูกใช้ซ้ำจนมันคิดว่านี่คือตัวตนของเรา และนี่คือเหตุผลที่เวลาคุณพยายามเริ่มต้นใหม่ สมองจะกระซิบว่า กลับไปทำแบบเดิมเถอะ มันคุ้นกว่า ชีวิตหลายคนเลยเหมือนวนลูป เพราะไม่ใช่พฤติกรรมที่เป็นปัญหา แต่เป็นลายเซ็นของสมองที่ไม่เคยถูกอัปเดต แต่ข่าวดีคือ ลายเซ็นนี้ไม่ได้ถาวร มันเปลี่ยนได้ และคุณสามารถออกแบบลายเซ็นใหม่ที่พาคุณไปไกลกว่าที่เคยไปได้ด้วยซ้ำ เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า Identity Recode วิธีนี้ไม่ได้ใช้พลังใจ แต่ใช้วิธีเดียวกับที่สมองใช้สร้างตัวตนคุณขึ้นมาตั้งแต่แรก แทนที่คุณจะบอกตัวเองว่า ฉันจะพยายาม เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนที่ทำแบบนี้อยู่แล้ว ต่างกันมากนะ อันแรกคือการฝืน อันหลังคือการเขียนตัวตนใหม่ให้สมองยอมรับตั้งแต่ต้น ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณอยากเป็นคนมีวินัย อย่าบอกว่าฉันจะพยายามมีวินัย ให้บอกว่า ฉันคือคนที่ทำสิ่งที่ควรทำถึงไม่อยากทำก็ตาม พอคุณพูดแบบนี้ สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางเดินไฟฟ้าใหม่ทันที แม้คุณยังทำได้แค่นิดเดียว แต่ทุกครั้งที่คุณทำแม้จะเล็กมาก สมองจะบันทึกว่านี่คือตัวตนใหม่ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะไม่รู้สึกเหมือนการฝืนอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ สมองจะยอมรับตัวตนใหม่ได้ง่ายที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของวัน ช่วงเวลาที่หลายคนไม่รู้เลยว่ามันมีพลังขนาดนี้ นั่นคือ ช่วง 10 นาทีแรกหลังตื่น ช่วงเวลานี้สมองกำลังอยู่ระหว่างโลกของความฝันและความจริง คลื่นสมองจะอยู่ในระดับที่เปิดรับข้อมูลได้ง่ายเป็นพิเศษ คุณกำลังเขียนสิ่งที่เรียกว่า keyword ของวันลงไปในระบบประสาทของตัวเอง ถ้าคุณเริ่มวันด้วยประโยคที่บั่นทอน ลายเซ็นของสมองจะใช้มันทั้งวัน แต่ถ้าคุณเริ่มด้วยตัวตนใหม่ คุณกำลังทำให้สมองใช้มันเป็นรากฐานในการตัดสินใจทุกอย่าง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเปลี่ยนชีวิตได้เร็ว เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรม เขาเปลี่ยนตัวตนในสมองก่อน และพอสมองยอมรับตัวตนใหม่ ชีวิตจะวิ่งตามแบบอัตโนมัติ ไม่ฝืน ไม่เหนื่อย ไม่ต้องใช้แรงฮึดตลอดเวลา จำไว้นะ การเริ่มใหม่จะยากเสมอ ถ้าคุณยังใช้ตัวตนเก่ามากำหนดอนาคต แต่ถ้าคุณกล้าอัปเดตลายเซ็นของสมอง ตัวตนใหม่จะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิดว่าทำได้ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้ติดปัญหา คุณติดเวอร์ชั่นเก่าของตัวเอง เมื่อคุณกล้าลงมือเปลี่ยนเวอร์ชั่น ชีวิตก็จะอัปเดตตามทันที
มีเรื่องหนึ่งที่เราไม่ค่อยพูดถึง แต่ทุกคนเจอเหมือนกัน คือจังหวะเล็กๆ ระหว่างความตั้งใจกับการลงมือทำจริง มันเหมือนเสี้ยววินาทีที่คุณถือโทรศัพท์ไว้ จะออกกำลังกาย แต่ดันเปิดโซเชียลก่อน เหมือนตอนที่คุณตั้งใจจะโทรหาลูกค้า แต่เผลอจัดโต๊ะก่อน หรือวันที่อยากเริ่มเก็บห้อง แต่กลับเดินไปนอนบนเตียงเฉยๆ ฟังดูตลก แต่เราติดอยู่ตรงนี้กันเยอะมาก ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยสิ่งที่แย่งความตั้งใจของเราไปแบบเงียบๆ และคุณรู้ไหม ความสำเร็จไม่ได้แพ้เพราะปัญหาใหญ่ มันแพ้เพราะสิ่งเล็กๆ แบบนี้แหละ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณตั้งใจจะเริ่มวันดีๆ แต่พอเห็นถ้วยกาแฟเมื่อคืนยังไม่ล้าง อารมณ์คุณตกไป 10%เดินไปหยิบเสื้อผ้า แต่ตู้เสื้อผ้ารก ตกไปอีก 10%เปิดมือถือมีงานที่ยังไม่ได้ทำตกไปอีก 20%ยังไม่ทันเริ่มงานจริงๆเลย คุณเสียพลังไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่แหละชีวิตจริง ที่หลายคนไม่รู้ว่ามันบั่นทอนแบบไม่ส่งเสียง ข่าวดีคือ ชีวิตเปลี่ยนได้จากรายละเอียดเล็กๆ แบบเดียวกันนี่แหละ ลองสังเกตดูนะ ทุกครั้งที่คุณจัดโต๊ะให้สะอาด คุณจะเริ่มงานเร็วขึ้น ทุกครั้งที่เก็บห้องก่อนนอน คุณตื่นมาด้วยอารมณ์ที่เบากว่า ทุกครั้งที่พับผ้าให้เรียบร้อย มันทำให้ทั้งวันคุณรู้สึกว่าตัวเองคุมอะไรได้สักอย่างหนึ่ง มันเหมือนคุณให้รางวัลสมองเล็กๆ และสมองก็ให้พลังคุณกลับมาแบบทวีคูณ อย่าดูถูกเรื่องเล็กๆในบ้านนะ เพราะมันลามไปจนถึงงาน ไปถึงความคิด ไปถึงความเชื่อในตัวเอง อีกตัวอย่างหนึ่งที่คนฟังส่วนมากคงเคยเจอ เวลาเราตั้งใจทำอะไรใหม่ๆในชีวิต เช่น เริ่มวิ่ง เริ่มอ่านหนังสือ เริ่มเก็บเงิน ช่วงแรกมันจะดีมาก แต่พอผ่านไป2-3วัน วันหนึ่งฝนตก อีกวันงานยุ่ง อีกวันรู้สึกขี้เกียจ แค่นี้ก็พอแล้วที่จะทำให้ทุกอย่างกลับไปเริ่มศูนย์ ไม่ใช่เพราะคุณพัง แต่เพราะชีวิตจริงมันไม่ได้ราบรื่น แล้วสมองจะเลือกเหตุผลที่เข้าใจง่ายที่สุดมาเป็นข้ออ้างให้คุณหยุดทันที นี่แหละที่ต้องแก้ด้วยวิธีพื้นฐานที่สุด ไม่ใช่เทคนิคลึกๆ แต่เป็นความตั้งใจเล็กๆ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน อยากเริ่มวิ่ง ตั้งกฎว่าแค่ใส่รองเท้าให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องวิ่ง 5 กิโลเมตร วันไหนขี้เกียจ แค่ใส่รองเท้าแล้วเดินรอบบ้านคือชนะแล้ว อยากอ่านหนังสือ อ่านแค่หนึ่งหน้า พอทำทุกวัน หน้าเดียวจะกลายเป็นหลายหน้าเอง เพราะพฤติกรรมมันต่อเนื่องแบบธรรมชาติ อยากเก็บเงิน เก็บวันละ 20 บาทก็ได้ ไม่ใช่เพราะมันทำให้รวย แต่เพราะมันทำให้สมองยอมรับว่าเราเป็นคนเก็บเงินได้ นี่คือหลักของชีวิตจริง อะไรที่คุณทำได้ง่ายที่สุด นั่นแหละคือประตูไปสู่เรื่องใหญ่ และที่สำคัญที่สุด ตัวอย่างเล็กๆ พวกนี้กำลังค่อยๆ สร้างข้อความใหม่ในหัวคุณว่า ฉันจัดการชีวิตได้ ข้อความนี้แหละ มีค่ามหาศาลกว่าความสำเร็จใหญ่ๆใดๆ เพราะมันทำให้คุณเดินก้าวต่อ แม้จะเป็นวันที่ไม่สมบูรณ์ แต่คุณยังเดิน นั่นคือชัยชนะที่สุดของมนุษย์แล้วจำไว้แบบนี้นะ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครั้งละเยอะๆ คุณแค่ต้องเริ่มจากมุมเล็กที่สุดของชีวิตประจำวัน แล้วค่อยขยายวง พอถึงจุดหนึ่ง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบคุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยยอมรับกัน คือเรามักจะคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มจากวันที่พร้อมที่สุด วันที่อารมณ์ดี วันที่งานเบา วันที่ไม่มีใครรบกวน แต่ถ้าเราย้อนมองชีวิตดีๆ วันที่เปลี่ยนเราจริงๆ ไม่ค่อยใช่วันแบบนั้นเลย มันมักจะเป็นวันที่ยุ่งที่สุด วันที่เราเหนื่อยที่สุด วันที่เราแทบไม่อยากเริ่มอะไรใหม่เลยด้วยซ้ำและนั่นแหละ วันที่คุณลุกขึ้นมาทำทั้งที่ไม่พร้อม คือวันที่สมองเริ่มเชื่อว่าคุณเป็นคนใหม่จริงๆ คนเรามักเข้าใจผิดว่าความสำเร็จเริ่มจากพลัง แต่ความจริงมันเริ่มจากความดื้อเงียบๆของตัวเอง แบบที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีแรงผลักดันยิ่งใหญ่ เช่น เช้าวันที่คุณตื่นมาง่วงมาก แต่ยังยอมขยับตัวขึ้น
วันที่คุณกินของหวานไปแล้ว แต่ยังเลือกหยุดแทนที่จะปล่อยเลยตามเลย วันที่คุณท้อแต่ยังส่งข้อความหาลูกค้าปิดงานต่อ วันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลย แต่ยังล้างจานให้เสร็จสักกอง เรื่องเล็กๆ ที่ดูไม่มีใครสนใจพวกนี้แหละ คือหลักฐานว่าคุณเริ่มควบคุมชีวิตของคุณได้จริง ๆ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกก้าวเล็กๆ แม้จะเล็กจนแทบไม่นับเป็นความสำเร็จ สมองจะบันทึกข้อความหนึ่ง ข้อความที่เปลี่ยนทั้งตัวคุณ ข้อความที่เปลี่ยนทั้งตัวคุณ ฉันสู้ไหว ประโยคนี้ไม่มีใครให้คุณได้ คุณต้องสร้างมันเองจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่คุณส่วนใหญ่ไม่เห็นค่า และเมื่อมันถูกบันทึกซ้ำ ไม่ว่าคุณจะเจอวันยากแค่ไหน สมองจะกระซิบตอบคุณกลับมาว่า ผ่านมาขนาดนี้แล้ว เรื่องนี้ก็ผ่านได้ นี่คือพลังที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ใช่พลังที่เกิดจากอารมณ์ดี แต่เป็นพลังที่สร้างจากการไม่ยอมแพ้ในวันที่แย่ต่างหาก และถ้าคุณฟังถึงตอนนี้ ผมอยากให้คุณหยุดสักวินาที แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากขยับชีวิตไปข้างหน้าเพียง 1%ยังไงดี อาจจะเป็นการเก็บของเล็กๆ 1 ชิ้น อ่านหนึ่งหน้า โทรหาคนคนหนึ่ง เดิน 10 ก้าว หรือแม้แต่หายใจดีๆ สัก 3 ครั้ง ไม่ต้องมาก พอแค่ชนะตัวเองนิดเดียววันนี้ก็พอแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้สร้างจากการเปลี่ยนครั้งใหญ่ มันถูกสร้างจากการขยับเล็กๆ ซ้ำๆ จนกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะหันกลับไปมอง แล้วพูดได้เต็มปากว่า ฉันนี่แหละ คือคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยมือของตัวเองจริง ๆ ขอให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณขยับ 1%เพื่ออนาคตของตัวเองนะครับ เพราะแค่นั้นก็เพียงพอจะเปลี่ยนทั้งชีวิตต่อไปได้แล้ว และผมจะทิ้งท้ายให้แบบนี้ ชีวิตคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด ขอแค่วันนี้คุณกล้าก้าวออกไปเพียงก้าวเดียว ถ้าคุณชอบพอดแคสต์เนื้อหาดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ในการพัฒนาตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ